ก็สวัสดีครับผม วันนี้รีวิวงัวๆนะครับ เรามาแกะนะครับ อันนี้เป็นผมสั่งมาจาก Apple Online นะครับ Store ที่จีนนะครับ เป็น iPad นะครับ mini สี่ นะครับ ร้อยยี่สิบ เท่าไหร่กิกเนี่ย จะมาดูกันว่าคุณภาพออนไลน์จะเป็นยังไงครับผม เพราะว่าสั่งที่นี่เขามีสลักชื่อให้ฟรีไง ก็เลยลองสั่งดู รอประมาณเกือบอาทิตย์นะครับ อ่า ชัดเจนครับผมนี่ iPad mini ถือว่าแจ๋วครับผม เนี่ยเขาจะเครื่องเนี่ยเขาจะมาจากจีนเลยนะครับ เขาจะแบบส่งมาให้จากที่จีนนู่นเลยนะครับ จะติดหรือเปล่านะครับผมมาดูกัน วันนี้แจ๋วมากครับ นี่ครับ เครื่องจากจีนนะ ที่จริงจะซื้อที่ไทยนะครับผม มากับฝนพรำๆนะครับวันนี้ ผมเราเปิดนะครับเครื่องดูครับผมจะเป็นยังไงครับผม iPad เราแทนแทนแทนไม่ออก อ่า มาแล้วครับผม iPad ของเรา โอ้โห ครับผม สมบูรณ์แบบที่สุด ยกไงวะเนี่ย นี่ครับผม มินิสี่นะครับผม นี่ครับ ที่ผมให้เขาสลักชื่อนะครับ เป็นเพจของผมนะครับผม ใครก็ลองได้ครับผม เปิดติดปะเนี่ย เปิดตรงไหนวะพิมพ์ อ่า เปิดนี่นะ อันนั้นแน่ แจ๋วมากครับ เขาก็จะมีอะไรวะ สายชาร์จ แล้วก็ ก็สายชาร์จแหละ ใช่ไหม อย่างเดียวเนาะ iPad ก็มีแค่นี้แหละนะครับ อันนี้ซื้อมาหมื่นแปด หมื่นแปดเท่าไหร่นี่นะครับผม สี่ร้อยมั้งครับผมเนี่ย โอเคอยู่นะครับผม แจ๋วอะ ลองลองสั่งดูกันได้นะครับ ตอนนี้กำลังเปิดเครื่องอยู่ ไม่รู้ว่าจะเพื่อนเปิดเครื่องติดหรือเปล่านะครับ อ้าว มาแล้ว ทำไงต่อวะเนี่ย ฮัลโหล สวัสดี ผมขอลาไปก่อนแล้วนะครับผม รู้สึกว่าจะได้เครื่องแล้ว บ๊ายบายครับ ติดตามกันได้นะครับผม รีวิวงัวๆนะครับ กับ ae+jibi ครับผม ขอบคุณมาก สวัสดีครับ